ตรงนี้ดินมันไม่แข็งจะดึงออกมาได้รากเลย
ว่า นั่น
ดีนะไหมไทย
โลโล
ใช่
ทางนี้ทางตูดหรือทางหน้าทางไหน
นั่นแหละนั่นแหละเป็นเหมือนสากแหละ
เดินก็ไม่สะดวกอีก ไหมไทยก็เดินไม่สะดวกอีกจะลำซะหน่อยวะ
พี่น้องจ๊ะยายไหมมาถึงป่าต้นกระเทียมแล้วจ้าทีนี้ มาเป็นตะยานแต่แดงไปเรียนอยู่ ไอ้รถป้าเหมียวน่ะกับ เพื่อนกับพี่นัทกับแฟนป้าเหมียวเนี่ยตามตูดยายไหมมาจ้านั่งรถมาเกือบชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจ๋าเพราะว่า ไอ้รถบัสน่ะอยู่ด้านหน้าช้ามากมากจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อห้านาทีสิบนาทีที่ผ่านมารถป้าเหมียวอยู่ด้านหลังยายไหมจ้า แต่พอมาถึงแล้วรถหายไปไหนเขาไปไหนไม่รู้ยายไหมก็เห็นรถเขาตามมาตลอดอยู่นะเพราะว่าเขาไม่รู้จักทางยายไหมต้องออกก่อนใช่ไหมคะ เนี่ย รถหายไป ไปตามก่อน มันแปลกที่ว่าโทรศัพท์หาใครก็ไม่ติดนะจ้า
ไอ้รถรถ
มาแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่หาเจอแล้วพี่เหมียวพอดีพอดีโซเฟอร์เขาจอดปัสสาวะนะจ้าพี่น้องจ้า
พี่เหมียวหาย
ก็เลยไปหากันไปเจอตรงนู้นนะจ้ามาดู
หายหาย
ป่ากระเทียมมันเป็นอะไรดู มันยังไม่เกิดพี่น้องจ๋ามันเกิดแล้วแต่ตะปุตะปิป้าเหมียวอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัด
นี่นี่นี่จะนี่จะส่องให้ดูนี่ ส่องให้ดูมันกำลังเกิดมาเร็วเกินไปดูดูมันดูดูมันซอด
นี่เอาตะกร้าตั้งไว้ตรงนี้นะ
ดูดูดูถ้ามันเกิดนี่มันคือมันเขียวมากป้าเหมียว
เนาะเนาะเนาะ
เขียวมาก ทำไมหนูเอามาหลายตะกร้าจัง
ป้าเหมียวเจอดอกไม้ในป่าด้วยเห็นไหมดอกกระเจียว
<laughs> ป้าเหมียวเลย ดอกตะเกียวอะไรจะมา บานแค่แว่อยู่แถวนี้
นี่ดอกไม้อะไรเนี่ย
กินสดๆก็อร่อยนะ
จริงป่ะ
ลุยลุยลุย
เออหอมอ่ะ อย่างเส้สุกเส้ใส่ปั่นคนเมา
อุ้ย ดอกไม้สวยมากเลย
ฮะ อืม
ดอกไม้สวยเขาจะขึ้นป่ะล่ะ
นะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
ขึ้น
จริงป่ะ
เกี่ยวข้าวเหมือนเกี่ยวข้าวเลย
พี่พี่ พี่ดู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 ต้นเล็กๆมันมันไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม อืม
หญ้ากากซาก
นี่เราตัดอย่างนี้เหรอดอกกินดอกเหมือนผัด
ดีเนาะ
อุ๊ยไม่คาน
ตับมันนะเขาว่า ดอกผัดตับอ่ะ
อืม เออนั่นแหละ
จะอร่อยเพราะว่า
ใครที่ไม่ชอบกระเทียมน่ะเอานี่ไปผัดกินเอาไปนึ่งก็ได้นะพี่
เหมือน เหมือนดอกใบ อ๋อ
เออ เวลานึ่งต้องนึ่งใส่หวดนะถึงจะอร่อย
อ้าว โอ
เว้ลาผัดต้องผัดใส่กระทะ
โอเค
เออถ้ามันแก่ๆมันจะมีดอก
ก็ใช่ไงอยากกินดอก
อืม
เฮ้ยเราโชคดีแล้วเราได้แบบนี้ใช่ป่ะ
ปีที่แล้วหนูมาเก็บดอกดูได้เยอะหนูมาแบบเดาๆเอา
อันนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งไง
นี่เขาต้องดึงว่ะถ้าเรา
ก็อร่อยอีกแบบนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าเราถ้าเรา
เนาะจิ้มน้ำพริกเนาะ
เออ
ถ้าเราอู้จิ้มน้ำพริก ถ้าเราตัดแบบนี้มันไม่ได้รากมันนะ มันต้องถอนรากมันด้วย
เออ ถอน มันงามอ่ะ
มันป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ
เขาบอกว่าทำเฮ้ยไปทำกุ้ยช่ายอร่อยเขาว่า
เออกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ใช่อย่างเงี้ยน่าจะดีว่ะกุ้ยช่าย
เหรอ ได้ได้ทำได้หนูเห็นในอิน
เนาะ
ยูทูบ เขาทำอยู่
แล้ว
กุ้ยช่าย
น่าจะหอมกว่าใบแก่อะ
จ้ากุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยดูสูตรนั้นอะ
ป้าเหมียวได้เต็มตะกร้าแล้วเหรอคะ
ได้เต็มแล้ว ป้าเหมียวก็ไม่ใช่อะไรหรอกป้าเหมียวจะร้องเพลงอยากร้อง
เอาร้องในป่าเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเอาอยากร้อง ร้องในป่า
เขาเรียกอะไรนะ
คุณ
เอาไปเอาว่า
ร้องเพลงแล้วอย่าลืมกันไกลนะ
ลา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 
เฮ้ยเขาว่าเราเปล่าเนี่ย ร้อง
ว่าอะไรล่ะมันอยู่ในป่า
ลาลา
คุณ
อะไรอ่ะเดินเดินก็ไม่สะดวกอีก
ลาลาลา
ไหมไทยก็เดินไม่สะดวกอีกจะลำซะหน่อยวะ
ลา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  เออป้าเหมียวอยากร้องอยากร้องแต่มีแต่เพลงที่ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เอือต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
นี่นี่นี่ อืม
มันเสียเวลา
ป้าเราไปทางนู้นเราไปหาเก็บดอกใหญ่ๆ
ไปไหนเอ่ย
มีไหมพี่
ไหน
มีวะ
ตรงนี้ไม่ก็ก็ได้อยู่นะ
มันมันชอบอันใหญ่ๆมันจะอยู่ฝั่งทางนี้นะ
โอเค
เก็บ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  เออโอ้ยน้ำก่อหัว
ทำอะไรกันคะเด็กๆมุ้ยนี่นี่แบบ
อุ้ยตรงนี้เยอะใช่ ยาวอยู่นะ
อันนี้ใหญ่ยาว
ธรรมชาติ ทำไมเห็นไหมธรรมชาติเราอย่าทำร้ายธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติให้ประโยชน์กับเราคุณเด้ เห็นไหมไม่ได้ปลูกก็ยังมีต้นกระเทียมให้เรากินนะป้าเหมียว
ขอบคุณนะคะ
ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร
แต่เราทำไรธรรมชาติ
แต่เราก็มาเก็บใบกระเทียมในธรรมชาติไม่เป็นไรยิ่งเก็บมันก็ยิ่งเยอะ
เป็นพุดๆเลยนะ
ถ้ารอถ้ารอดอกมันออกดอกนะ
เหรอ
เอาดอกมันด้วยเหรอ
ถ้าเกิดเรามาก่อนนะเราก็จะได้กินทั้งต้นนะแต่ถ้าเรามาสายเราไม่ได้กินทั้งต้นทั้งดอกนะ
ไม่ ดอกดอกก็อย่าดอกบานดิดอกตูมใช่เราต้องมาเร็วดอกตูมมันจะอร่อย
พี่รู้ไหมว่าปีที่แล้วหนูมาดอกขาวเต็มเลยนะ
เอา
แล้วหนูไม่รู้ว่ามันมาช่วงไหนจำไม่ได้มาแบบเดาๆนะจ้ะ
ผมว่ะ
อุ้ยดมเลยดมแล้วกินเลย
เขาบอกดอกแต่ว่าหมาเหมือมันเยี่ยวอ่ะซีบูเลตเขาขึ้นเองข้างทางรถไฟ
อ๋อซีโบเลตแถวบ้านหนูก็เยอะข้างๆถนนน่ะ
อ๋อนั่นน่ะไม่มีใครมันไม่กล้าเก็บว่ะเขาบอกมัน
คล้ายๆผักแป้นน่ะกินเลยหนูกินแล้วไม่ตาย
พี่เหมียวเนี่ยใส่ตุ้มหู
ไหน
ปีกแมลงคับมาเลยนะเนี่ย
เออแปลกแมงทับ
ที่ใครให้นะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เอฟ ซี เหรอ
อ่ะ
เอฟ ซี ไหมไทยนะคะเนี่ยส่งมา
เหรอเหรอ
ไม่
น่ารัก
คนหนึ่งเอ่อ
ที่อะไร
อ๋อ
ชื่อ
ที่อะไรอ่ะ
แม่นกยุงที่เขาที่เขา
แม่นกยุงอ่ะ
อ๋อแม่
ติดตามไหมตลอดน่ะ
อ๋อ แม่นกยุงที่ว่าอยู่อยู่แถวแถวดินเท่าเราใช่ไหมที่คุยกับป้าเหมียวอ๋อ
ใช่นุ่งสิ้น แม่นกยุงเขาบอกว่า
ที่
เอ้ยเขาเป็นเพื่อนฮัก ฮักกันหลายกับไหมกับเหมียวนะก็เลยให้ให้ปีกแมงทับมาใส่แล้วก็เอามาให้ไหมดูว่ามันสวยไหม
เออ เออสวยสวยจ้าสวยเห็นไหม
สวยจ้า
เป็นไง
จำได้ไหมที่เราไปเก็บเห็ดเล็กๆนะป้าเหมียวเห็ดอะไรนะ อะไรนะ
ทรงตัวแอนเหรอ
ซันเตอร์แอนที่ว่าเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดนะเหมือนกับนี่แหละ
ยิ่งเก็บยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งไอ้นี่
ก็เหมือนกับที่เราเก็บใบกระเทียมนี่แหละจ้ะเพราะว่า เหมือนไหมเราเดินไปไหนมันก็เจอ
เราอยู่อย่างเงี้ย เกเป็นหน้า หน้าเป็นลาบเป็นหน้าเหมือนเกี่ยวข้าวเลยอ่ะ
นู่นนู่นไปทางนู้นจะได้เก็บไปด้วยไปทางนู้น
กล้องอยู่นู่นเหรอ
ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
เออไป ตามกล้องไป
อ้าวสวัสดีค่ะ
อย่าไปเหยียบต้นกระเทียมหนูนะไปทางนู้น
ไปทางไหน
ไปเลยตรงไปแต่อย่าเหยียบ
อ้อมนะ
คนกำลังจะไปเก็บอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เขาบอกว่าให้พวกเราตั้งตั้งร้านไอ้ตั้งไอ้คณะหมอลำ
อ่า
หมอลำขอ
อยาก
ไม่ได้
ข้าว
ถ้าสามสาวเจอกันหมอลำต้องมานะ
แล้วก็ให้ไหมไทยได้มีคนดูเยอะๆนะคะแล้วก็
อ่าป้าป้าเหมียวฝากช่องสิป้าเหมียวก็มีช่องอยู่นะช่องแฟนเพจอ่ะ
เอ่อ ป้าเหมียวก็เปิดเพจ
แฟนเพจค่ะ
เพจของป้าเหมียวป้าเหมียวเมืองลับแลนะคะ แล้วก็ ปีหน้าเออขอฝาก แฟนๆไหมไทยทุก ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะปีหน้าป้าเหมียวก็จะเปิดตัวเปิดร้านอาหารไทยแล้วก็มีฝรั่งเศสด้วย แล้วก็มี
ค่ะมี มีอาหารลาวด้วยไหม
ห้องโรงแรมให้พักด้วยนะคะ
อาหารลาวมีไหมคะอาหารลาว
อาหารลาวก็มีค่ะ แล้วก็ป้าเหมียวก็
ครับผมรู้มัน
จะจัดงาน
เดี๋ยวเอาไปใหญ่ๆก่อน เอาใบใหญ่
มีลำเต้นนะคะเดี๋ยวก็ให้ไหมไทยจัดคณะ
คณะหมอลำเหรอ
เอ่อ หมอลำ
หมอลำขอข้าวหรือเปล่า
หมอลำ หมอลำมาลำอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมช่อง ชมช่องไหมไทยทุกท่านขอให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็
ห้ามรวยห้ามรวย
ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็
หิวข้าวแล้วลิ้นพันกัน
แล้วก็อะไรอีกอย่างคาถาเงินล้าน
แล้วก็ทางเงินแล้วเอารับก่อน
คาถาเงินล้านคือว่าสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาพาหาหาลือลือสาธุขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับพรนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคาถาเงินล้านนี่แหละ
เออ ไปไปเก็บกระเทียมไปก่อนไป
เก็บกระเทียมไปก่อนนะวันเนี้ย
เงินล้านเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเงินล้านเดี๋ยวก็มา
วันนี้ เก็บกระเทียมเดี๋ยวเงินล้านมันหล่นมา
อืม
ขนาดมาอยู่ป่ามึงยังมาลามตามมาลำ
ขนาดอยู่ป่านี่ก็ต้องพกไม้มาด้วย
เรา
พกไม้มาด้วยเหรอฮะพกไม้มาด้วยเหรอมาแค่นี้ก็พกไม้มาด้วย
พูด
<laughs> พกไม้สนุกสนานพวกเราอ่ะใครดูไปก็อมยิ้มไป
ไม่เครียดจ้ะช่องนี้
ใช่ ช่องไหมไทยนี่
ไม่เครียดดูได้ดูทุกเพศทุกวัย ไม่
คาถามหาจักรพรรดินะคะ
เออเออเออของของของ
เออมหาจักรพรรดินี้คือเออให้ทุกคนปลอดภัยจาก
โควิด
โควิดให้ไปไกลๆจากพวกเรานะคะเออมหาจักรพรรดิเดี๋ยวนึกก่อนนะป้าเหมียวจำไม่ได้แล้ว
โอ้ย แม่หมอลืมบทสวดแล้ว
แม่หมอแม่หมอลืมคาถามหาจักรพรรดิ
เสียงพี่เหมียวกับเสียงไอ้ไมโครโฟนอ่ะเหมือนกับไอ้งานวัดที่ว่าเขาปิดทองหลังพระเลยนะ
เออ เออเป็นแอ
ใช่ใช่เลย
ปิดทองไม่ใช่ปิดทองหลังพระปิดทองอ่านั่น
คโค
ปิดเอ่อ
เขาปิดลูกนิมิต
ปิดลูกปิดทองหลังลูกนิมิตฝังลูกนิมิต
จะคล้ายๆเสียงกับอันเมียผู้ใหญ่บ้านนะป้าเหมียว
อ๋ออ๋อ
เมียกำนัน
อันนั้นอันนั้น
เมียผู้ใหญ่บ้านอันนี้เมียผู้ช่วยเออใช่ หนูเมียผู้ช่วยพอแล้ว
เอ่อ เอ่อจะนะจะจะให้พรแล้วนะคะให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ นะโมพุทธายะ
ฮะเอาลืมแล้ว
พุทธเออนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะพระพุทธพระไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา
เออเขาจำเก่งเลย
พุทโธธัมโมสังโฆ
เออ
ก็ใส่สีแดงไงเข้ามาในป่าเขาจะได้ไม่คิดว่าเราเป็นหมูเป็นหมูป่าหรือเป็นหมาป่าเขาจะได้ไม่ได้ยิงเรา
เราจะมารับคนเดียว
ถ้าแม่มาแบบชุดแบบสีดำๆเขานึกว่าเราจะเป็นหมูป่า
นี่
เราจะเป็นเป้าสายตากับนักล่า
ที่ไหมลงไอ้นั่นน่ะโดนจับน่ะแต่ตอนที่ไปด้วยกันน่ะเหรอ
อันไหนจ๊ะเออขากลับนั่นแหละสี่สิบห้ายูโร
ใบขับขี่อ่ะนะ เออ
อยู่ตั้งอยู่ตรงมันโมซอง
เอ๊ะมัน เอ๊ะเราก็ขับรถไม่เร็วนี่หว่าทำไม
เออเราตามตูดไอ้คนนั้นไงพี่นิดกับพี่นัทจ้ะ
เออ ก็จะไปถามไหมอยู่ว่าไหมไม่ลงคลิปโดนจับใบขับขี่มันลงใช่ตอนที่เราไปด้วยกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ขากลับสองวันนั้นส่งจดหมายน้อยมาเลย
เหรอ
ค่ำคืนนี้ได้กอดเธอเสียแนบชิดเคียงข้าง
พอหนูมาอยู่ตรงนี้นะหนูมองไปตรงนู้นตรงนู้นเยอะเยอะหนูก็ไปเก็บตรงนู้นแล้วหนูกลับมาตรงนี้
พี่ว่าไหมหนีไปทำไมตรงนี้มันเขียวๆอ่ะ
เออนั่นแหละหนูก็ยังว่าอยู่หนูมาทำไมตรงนี้หนูกลับมาที่เดิมอีกแล้ว หนูยังงงตัวเองอยู่นะพี่ ว่าเอา ใส่หมวกใบใหญ่หลายจังสั่นละ
ใส่ทำไมวะ
จากบ้านนามาอยู่กรุง
ป้าเหมียวป้าเหมียว
จาก ทุ่งลุยลาย
ป้าเหมียว มันอยู่ด้านล่างลงมาลงมา โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยถือกล้อง พุ่น
มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความอยากหลังละนั่งกินนอนกิน
โอ้ย นั่งกินนอนกินแบบฝรั่งนอนนะเราทำงาน
นี่นะคะเราก็บอกว่าถ้าเรา
ไม่รู้จะเหยียบตรงไหนแล้วมันเต็มไปหมด
มีฝรั่งชอบ
สามอาทิตย์นะคือแบบ
เนาะเรา
แบบพอดีเก็บเลยอะ
กะเวลาผิดไปหน่อยนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้เอ้ยพี่นัทพี่นัทตรงนี้ดินมันไม่แข็งจะดึงออกมาได้รากเลย
ว่า นาน
ดินดินมันเป็นแบบรวมๆลมๆนะ เว้ยจริงๆพี่นัท
โอ๊ยทำไมเนี่ยเราก็ดึงไม่ได้อ่ะ
นี่พี่เหมียวดู
ใช่
แบบพอดีพอดีนะ
ดู คุณไหมไทยเขาก็ใส่ชุดสีแบบว่าสวยงามมากเลย
จ้า
สีแดงสีแดง
ไหนถอนเนี่ย
สีแดงเป็น
ดูดู
เนี่ยมันถอนได้ที่ไหนเนี่ย
นี่กระเทียมป่า
เนี่ยดู
เฮ้
กระเทียมป่าเพิ่งเกิดบอก
ถอนยังไงเนี่ย
เนี่ยยอดเขากำลังอ่อนๆเลยเนี่ย
มาเร็วไปหน่อย ดูดิเห็นไหมถอนได้ที่ไหนเนี่ย
ป้าเหมียว
อุ้ย
ที่ในถอนเป็นยังไง
ก็เก็บได้เยอะแยะ
อุ้ย
วะเขาจะถอนไปได้
เห็นไหม ดูมัน
โอ้ย
มันยุ่มยะยุ่มยะขึ้นน่ะเห็นไหมตอนดึงมันยุ่ม
อย่างนี้ดีอย่างนี้ได้กินนี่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 ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เออ เห็นไหม อุ้ยนั่นเห็นไหมเอา
อุ้ยตายผมผมคุณขาคุณไม่ออก
เอาผมไหมตัดถิ่มซะเป็นยังเหรอ
ข้างบนก็ยังนี่เนาะ
ดู ดูดูจะดึงลากให้ดู
อ่ะอ่ะ
บุย
เห็นไหมพอตั้งใจดึงมันไม่มันไม่ได้อะ
หัวตะอยากอ่างเพื่อนสั่นกูดุดอยู่
ร้องเอาร้องร้องร้องสักหน่อย
อยู่ห่างห่าง ฮะ
อยากให้ร้อง ไหมไทยร้องสักหน่อยเสียงดีนะไหมไทยอ่ะ
โลโล
ใช่
ทางนี้ทางตูดหรือทางหน้าทางไหน
นั่นแหละนั่นแหละเป็นเหมือนสากแหละ
เอาแล้วอะไรเนี่ย
สากมัน
ลำโพงลำโพง
<laughs> ลำโพงลำโพง
ตอนแรกที่ว่าอย่างนี้มันปกติมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แล้ว
แปลกว่ะ
เขาทำเขาทำไมส่วนตัวเขาก็ต้องเอา
ใต้สวรรค์สันฟ้า ขออาสาปีนไป ขอ ให้ได้แต่อายใจน้องบ่เปลี่ยนแปลงร้องถูกเปล่า
ก็ว่าถูกนะ
หัวใจนางมอบให้ ของนางมอบให้พี่
ทำไมเสียงดีจังเลยหมอลำ
ตราบจนชั่วชีวิต
ไม่ใช่ร้อง
ขอยาดมหน่อยพี่
ลองเราลำ
บูชารักหมดใจ ลำบากตากตำเพียงไหนขออยู่กายอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง
จบยัง
จบยัง
พอมากเลย
จบยังแสดงว่ารอให้จบใช่ไหมเอาไปเลยได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย โอ
โอกาสเรียน จำเนื้อไม่ได้
เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย
ให้คนร้องจำเนื้อไม่ได้
โชคดีมีอายเฝ้าคอย
หยัดยืนให้โอกาสมา
เหมียวได้เยอะแล้วจ้าเต็มตะกร้าเลยแบกจะไม่ไหวแล้วจ้า ไม่อะไรกัน
โอ้ยคือคือนั่งขมับป๊าด
ป้าอีเหือ เหม็นตุ้ยตุ้ย
ขัดสมาธิเลย
มีคน มีคนเขาบอกว่า เอฟ ซี ไหมบอกว่า เอ่อ จังหวัดสระแก้วเขาบอกว่า
อยู่บ้านเดียวกันเลย
อยู่อยู่อำเภออะไรผมผมอยู่อยู่วัฒนาเขาบอก
อ๋อ
อ้าว
เราอยู่อรัญ
อ้าวใกล้กันเลย
เราอยู่อรัญประเทศอยู่ตลาดลงเกลือเนาะ
เออใช่
เราติดตลาดลงเกลือ
ใช่ใช่
แป๊บนึงนะ
นี่ น้ำพริก
ทำไมมีแต่ของทอดนี่อีกอย่างนี่
น้ำพริกสิคะ
พริกเห็ด
หอมห่วยๆเดี๋ยวหนูขอส่วนเอานี้ก่อนนะ
ทำหมดไว้
เอาเลย นี่เห็นไหมมีมีสองมีสองกระติบ
มีจานกันหรือเปล่า นี่นี่เอาจานมาลองไหม
สองกระติบด้วย
เราอยากชิมอันนี้
แต่มัน
แต่ไม่กินเยอะ
แต่มันแข็งแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะอิ่ม เขาไม่แข็งแล้วเหรอ นี่
นี่กล่องน่ารักไหม
นี่เรามากินข้าวป่าเลยเนี่ยมันจัดเต็มเลยนะมีเอาเปิดสิเปิดพระอบ
นี่อะไรคะ อันนี้ของไหมไทย
หาเห็ดมาเยอะไง
อันนี้ไอ้
โอ้โห
ป่นปลานิล
มีผลปลานิล
อันนี้ของพี่นัทก็มีไข่เจียวหมูทอด
ไข่เจียวหมูสหมูคั่วพริก
อืม
ของพี่เหมียวก็มีปลาสลิดจ้าหมูทอด
เกลือ
ปลาทูก็มีข้างล่างนะปลาทูทอด
โอ้ นี่นี่น้ำพริกเห็ดฝรั่งเขาเนี่ย
อันนี้ของ ยายไหม
อันนี้น้ำพริกเห็ดซันตาแอน
เหรอ เอาช้อนกลางเอาช้อนกลางใส่
อืม
นี่ไงช้อน
เอาใส่อีก
เต็มเลย
ข้าวหักหักใจนึง
อันนี้ ช้อนกลางน้ำพริกนะคะแล้วก็
อ่ะกินเลยจ้ากินเลยจ้า
อ๋อ
กินเลยนะ โอ้ท้องอืดว่ะต้องเข็น
เดี๋ยว เอาอันนี้ล้างอีกทีหนึ่งแล้วกัน
โอ้ใช่นะเพราะต้องหยิบปลาสลิด
เอาไหม
อืม อืมหมายว่ามันเปล่าอ่ะ
ล้างแล้วใช่ไหม
เราล้างอันนี้แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวมันจะมันจะเหมือนกับแบบมันจะมี
เนาะข้าว
อะไร จะมีกลิ่นของมันอยู่นะ
อืมข้าวเยอะว่ะมันจะแบบ
อืมความเหนียวกินไม่หมดราดกะทิลงนะ
มันเหนียวมะม่วง อืม
โอเคไหม
แต่ไม่เออ ว่าจะได้ต้นใหญ่เนาะ ไหมไทย
แต่ก่อนหนูทำงานที่สวนอาหารวัวถาดอาหารก็เป็นประมาณนี้แหละจ้ะ
เฮ้ยแต่มันน่ารักดีนะเราว่า ทำขายมันยังชอบเลย เวลาเราไปกินก็ง่าย กับสองอย่าง
ปลานิลทำแบบรีบๆเมื่อเช้าอ่ะ
เป็นตากินแท้แหละ
หอมห่วยๆเลย นี่เอาป้าเหมียว
ไว้ผัก
ไม่มีใครเอาผักอะไรมาเลยเพราะว่า
เห็นไหมนี่ไหมนี่หนูชอบนี่
ทำไมกินดิบได้นี่ก็นี่ก็ใส่ไข่มาชอบกินแบบคือแต่ต้องทำสุก
โอ้ย ของแซ่บ อื
ตาเล็กตาล่าง
มเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยใส่ไข่มาเต็มเลยชอบเหมือนกัน
เนี่ย มันขึ้นจมูกดีแล้วมันมันหนูหนูไม่ได้เป็นหวัดนะหนูกินไอเนี่ยกินมาเป็น หลายปีแล้วก็ไม่ค่อยเป็นหวัด
อืม อืม
นี่ก็จะ อย่างนี้
ใช่ใช่มันไล่หวัดหอมไอ
อืม
อย่างนี้เขาก็จะฉันรวมนะคะตอนเนี้ย ฉันรวมค่ะ อันนี้อะไรคะ
ไข่เจียว
ฉันรวม
อืม อืมดึงเลยดึงไปเลยหลายๆตัว
ปลา พอก่อนเดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้
อืม
อมอมก่อน
หนูไม่ปิ้งปิ้งนานมันจะได้ไม่เหนียว
หอม
ไหนก็ไม่มี
เอาก็ยืนหรอร้อน <laughs> ก็เลย
กำลังดี
อืมกำลังดี
กำลังดี บรรยากาศดีอ่ะ
เสื้อตัวนี้ยิ่งบางด้วยเนี่ย
เหมือนไม่เอาออกมาไม่ได้รีดเลยอะ
อืมไม่ได้รีบ
ไปแล้วผู้ใดอยู่ข้างคุณพ่ออยู่ข้างหน้าม่วง
เออ
น้อยไปสิ
คนละท่าค่ะ
สนุกสนุก เอาใครเสามัน
ต้นแมวก็จะ ก็จะสายอยู่นี่
แย่งเสากันเลยไหม
อยากกินเจ้าของ ไปแล้วมันจะดูกัน
เราไม่ขยับน้ำจะอยู่อย่างเงี้ย
เริ่มเลย
เสา
มันไล่ไล่ไล่ไปไหน เดี๋ยวนะ ป้าจบแล้วนะเนี่ย ป้าสวัสดีป้าจบหรือยังนี่ไง นี่ไง ก็มีฉากหลุดหรือเปล่าเนี่ยคือย่อแล้วมันไปอย่างนี้เลยฉาก
หลุดเนี่ย
เขาจะหากูลำเต้นคนขี้เมาเหรอวะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บเสื่อกลับบ้าน
ไม่ลืมอะไรละ ต้นไหม